ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพาวมีและก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม <laughs> กำลังแง่งกอไผ่พี่น้องผม ตีสี่ตีสี่กว่านะตอนนี้ ส่วนผู้ใดอยากทราบผลบอล บ้ามีเป็นแฟนเบิร์นลีย์นะครับเด้อแล้วก็เป็นแฟนเบิร์นลีย์ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้ามีตีสี่ หนูด่านหนูดับคือเขาเหมือนเดิมพี่น้องผมหนาวบ่ลมมื้อนี้แต่ว่าเย็นคือน้ำแข็งนี่แต่ว่าบ่ลมขอดีมองนี่แหละพี่น้องผมอย่าซ้ำสองกันเถอะเนาะพี่น้องนะ ล่าสุดบ่แม่นอยู่นำบ่พามีกับบ่ฮู้ ก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งอีกเห็นตอนนั้นว่าบุกแล้วก็บรูโน่แฟร์นัน ปาดเข้ากลาง <coughs> ถูกสกัดออกหลังเตะมุมนาซีมงบ่เรียบร้อยไอ้นาซีมงเรียบร้อยเอ้ากะ แฟนเบิร์นลีแบบบ้ามีต้องทำใจพี่น้องผมถือขยี้ ทั้งขี้ระเบิดเขาว่าสร้างหัวมันพี่น้องผมก็ดีใจน้ำไอ้เด็กผีเลยไทยนะครับเด้อขึ้นน้ำจ้าฝูงเดียวๆส่วนบ้ามีกะยิ่งหนูแล้วก็คือสิขอไป นอนซุ่มอยู่ทงพุ่นละพี่น้องผมส่งข้าวมาละกันมีหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาของเอาน้ำไปส่งน้ำเนี่ย เพราะว่าคาดว่าสีกลางเต็นท์อยู่หิมห้วยอยู่แถวกอเจียดบ่ให้ผู้ใดเห็นพี่น้องผม อืม มันเป็นไปแล้วพี่น้องมันเป็นไปแล้วเขาต้องยอมรับเนาะ พวกพี่ๆเขาเป็นตาย่านพี่น้องผมในที่นี่มาเต็มหน้าเฟซเลย ไปไปยิงหนูกันพี่น้องผมดับแน่นอนเห็นตัวใดหนูน้อยหนูใหญ่ สั้นโว้บ่เลี้ยง ตายคอรอคู่ตัวพี่น้องผม ไปลุยกัน เฮ้ย บอกว่าเป็นแฟนเบอร์ลี่มาแต่เกิดก็ยังเอาอยู่อยู่ ลุยพี่น้อง โอ้ยยังแลนไกลหนทางเนี่ยบ่พอยังยิงให้เรียบพี่น้องผมมื้อนี้ พอยังยิงให้เรียบ เครียด กดดัน เฮ้ย โอ้ลงทาลงทาจอดซะก่อน ไปพี่น้องผมไม้แรกไม้แรก ขันไปทางพุ่นกะ จักสีจังใดอืม ไปพ่นกระเดาก่อนดีกว่าบ่ ไปพ่นกระเดาก่อนดีกว่าพี่น้องผมไปลุย บัดเทียย่างตัวหนูน้อยก็เอาขอให้พอเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งเรียบ เสียงสนูวาวพี่น้องเอ้ย ได้จักตัวแหน่แม่หมอกนี่แม่ แล่นควกๆอยู่หั่นล่ะพี่น้องบ่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหนูรึเป็นตัวอิหยังตาแดงจึ่งครึ่งอยู่ ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่ แล่นควกๆอยู่หั่นตาแดงจึ่งครึ่งอยู่บ่าวมีนำมาบ่เห็นแล้ว คันเดาบ่ผิด ต้องเป็นโตที่มากินเอ่อ ต้องเป็นโตที่มากินไอ้นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่พี่น้องผมนี่ฮอกกระบืนมา สุดยอดพี่น้องผม สุดยอดแนวกินแล้ว โชคหมานหำโปงพี่น้อง โชคหมานหำโปงพี่น้องผมเบิ่งเอาเบิ่งเอาฮอกกระบืนพุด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  เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเจ็บเจ็บเจ็บ ไปหาถุงมาใส่ เจ็บบ่ทันตาย บ่ทันตายบ่ทันตาย บ่ทันตาย เอาเอาเอา มันสิมากินปลาพี่น้อง มันสิมากินปลาบ่าวมีเดาบ่ผิดดอก มันสิมากินปลา แล้วมันเห็นบ่าวมีก่อน อยู่ไสอีกแน่ อยู่ไสอีกแน่อยู่ไสอีกแน่ นี่พี่น้องผมนี่ สุดยอดส่งมาน้ำปู โอ้นี่ตัวหนึ่งสองตัว สามตัว เพิ่นเย็นสั่นแล้วพี่น้องผม <laughs> ได้ของดีพี่น้องนั่นตัวหนึ่ง ได้ของดีพี่น้องผม โอ้ยนั่นก็แม่น ได้ของดีแล้วพี่น้องผม ได้ของดีแล้วบ่ได้หนูบ่เป็นหยังมื้อนี้ บ่ามีเฮาก็มาไม้เดียวเด้อพี่น้องเด้อสิไปไม้ต่อไปอยู่แต่ว่ามาพ้อสิ่งนี้แล้ว มันอดบ่ได้มันต้องเอาเนาะพี่น้องเนาะมันบืนขึ้นมาถ้าว่าบักตาแดงคิงๆอยู่นี่มันเป็นตัวอีหยังพี่น้องว่า อยู่กอผือนี่ บ่ามีมาท่วมพอดี ควกรถตาแดงคิงๆอยู่สิแล่นเข้ามา บ่ามีก็หยุดแล้วเด้ หยุดแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันก็เวียนหนีปั๊บเลยแหม สิว่าหนูก็บ่แม่นพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่งบ่ามีการันตี ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้า คันบ่ได้หยังก็เอาอันนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้คันบ่ได้หยังก็เอาอันนี้ นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยนี่ตัวนึง นี่ตัวนึง เอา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 ถุงมาใส่นี่ตัวนึง นี่ตัวนึง โอ้ย โอ้ย อันนี้บ่แม่นเลี้ยงเหลียเสียล่ะกะ บ่ได้เวอร์วังอลังการก็แค่ว่ามันแล้วง่ายพี่น้องผม หมกหนึ่งต้มหนึ่งแกงหนึ่งพี่น้องผมมาต้องมีแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด สุดยอดแล้วพี่น้องผม เดี๋ยวกลับมาเอาถุงมาใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้นี่ก่อนคือว่าโตที่เฮา โตที่เฮาเลี้ยวเห็นนั่นมันอาจสิกลับมาก็ได้พี่น้อง โตที่เฮาเลี้ยวเห็นอยู่นี่มันอาจสิกลับมาก็ได้จังกลับมาจ่อมันพี่น้องผมไปไปไม้ต่อไปกันเลย ได้ปลาอยู่ดอกเว้ย หมู่บักใหญ่อยู่ดอก บ่เป็นหยังไปไปไป มันต้องเป็นตัวอีหยังจักอย่างนะบ้ามีว่าบ่คือหนูดอก บ้า โชคดีก็ได้ไปแล้ววะ ไปไม่ไม่ต่อไปพี่น้อง ครับถึงปูตาเนาะพี่น้องเนาะถึงปูตาแล้วปูสางเขาแล้วขออนุญาต ปาดคำพี่น้องไปลุยกันหมานบ่หมาน จังได้ก็ได้ปลาห้องท้องไว้แล้ว อย่างเร็ว ดอนปูตาพี่น้องผมดอนปูตาบ่มี เขากองเขากองเขาแตก แต่ว่าบ่เห็นตัวแสดงว่าเขาไวพี่น้องผม ไปหมายปลาคา หมายที่เฮาเว้ากันไว้ว่ายังบ่ทันได้โตใหญ่จักโต ได้แต่หนูเท้าหนูน้อย เฮ้ยฟ้าก็สิแจ้งขอนเข้ามา ตอนปูตานี่ว่ามีสงสัยเด้ได้มื้อวานหนูน้อยตัวหนึ่งแม่นบ่ถือบ่วง มันบ่มีก้อนขี้ให้ไอ้นี่เลยเห็นมื้อแรกก้อนขี้แต่ว่าเป็นหนูใหญ่อยู่ หลังจากนั้นบ่เห็นอีกเลยพี่น้องเอาไปลุยกันล่ะว่ามีว่าต้องได้ สั้นโลหยังจักตัวเลยพี่น้อง ไปไปพี่น้องโอ้ย ไว้ใจบ่ได้อีหลีปลาคานี่ เอายากแท้เฮ้อ มันสิได้แต่ปลาอีหลีบ่พี่น้องไป ไปไม้สุดท้ายกันสองไม้สุดท้ายลุย เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมมาถึงไม้สะพานแล้ว เป็นไม้ใหม่ ไปไปลุ้นกัน โอ้คันบ่ได้ ยิงหยังจักตัวนี่แม่นบ่าวมีอยู่ว่านี่ไปลุยไกลพี่น้อง ไม้สะพานก็บ่ได้พี่น้อง หนูใหญ่ เห็นหมู่บ้านมื้อนี้บ่ออกเลย มื้อนี้บ่ออกเลยเห็นแต่หนูทองขาวบ่าวมีบ่ยิงซื่อๆหนูทองขาวบ่าวมีบ่ยิงซื่อๆครับมื้อนี้เพิ่นสิถือพี่ถือน้องหุ่มไป ไปไม้ต่อไป <laughs> สิแจ้งแล้ว ไม้สุดท้ายก่อนสิไปเอาปลาพี่น้องผม ไม้สุดท้ายก่อนสิไปเอาปลา มา พอหยังก็ยิงเบิดแล้ววะ เป็นจังไดพี่น้องฟ้าก็อยากแจ้งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเอาปลากัน ถามว่าบ้ามีเป็นหยังจะบ่ยิงว่าหั่น ทั้งๆที่พ่อหนู มันตัวน้อยพี่น้องแล้วก็บ้ามีบ่ได้ตัวอื่นมาใส่กันน่ะนะ คัน ได้ยิงหนูต้องขาวอยู่ สะพานบ้ามีก็สิมายิงเอาตัวนี้อยู่เห็นบ่นี่ล่ะจังหวะ จังหวะมันสิ <laughs> มันบ่คลิกกัน ย่านแบบว่า บ้ามีย่านว่าเอ่อ ยิงหนูน้อยตัวนี้แล้วมันสิบ่มีหมู่ใส่นะเพราะว่าว่ามีก็ตั้งใจไปเอาปลาก็เห็นนำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวง่วมๆอยู่ว่าหั่นถ้าได้หนูตัวนึงแล้วว่ามีก็ยิงเอาล่ะอันนี้มันบ่ได้คันยิงไปแต่มันตัวน้อยโพดก็จักเสียจังไดกินเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจว่ามีได้พี่น้องเด้อก็ต้องปล่อยไปแต่ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจพี่น้องผมเพราะว่าหยัง ชีวิตหนูตอน ใกล้แจ้งเรามันกินข้าวง่วมๆอยู่นี่หายากพี่น้องผมสิไปถ่ายทำชีวิตมันสดๆแบบว่าเขาไปไกลมันได้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะเบิ่งเอาพี่น้องผมไปไปเอาปลากันบาด จากที่ฟ้าบ่ทันแจ้งก็แจ้งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปไปเอาปลาเฮาก็มาตีสี่กว่า เกินมาสี่หกโมงแล้วพี่น้องผมเกินมาสี่หกโมงแล้วฟ้าก็ได้ ไปเอาปลา หนูต้องขออภัยพ่อหนูต้องขาวบ่ยิงพ่อหนูน้อยบ่ยิงคันยิงหนูต้องขาวมาแล้วบ้ามีก็ยิงนั่นล่ะหนูอ่าน้อยตัวบางหัน อ่ะ อยู่นี่พ่นกระเดาเฮาก็สิเหลือแต่หนูน้อยล่ะพี่น้อง ไป เอาปลาดีกว่า เฮ้ย ล่าจนแจ้งพี่น้องผมความผิดพลาดก็คือ เอาปลา ไอ้พ่อหนูต้องขาวดันบ่ยิง บ่ขี้คร้านยัดกระโพก ก็เลยว่าสิมาหายิงหนูเท้าหนูใหญ่กลับกลายเป็นว่าพ่อหนูน้อยคันยิงหนูทองขาวก็ได้หนูน้อยตัวนั้นแหละว่าหันดังก็บ่ถึกหยังบ่ดัง ดังบ่ถึกหยังพี่น้อง เอา เอาปลาก็ได้ต้มได้แกงอยู่ดอกไป บ้ามีว่ามันเห็นแล้วว่าหันพี่น้อง คันเดาว่าผิดตาแดงๆสิมากินปลา บ้ามีนำบ่ทันไป บัดเทียฟุกกูจูอยู่หัน นี่นี่พี่น้อง จีนี่ก็คั่วขากอยู่นี่นี่ล่ะ จีนี่ก็คั่วขากอยู่นี่นี่ล่ะพี่น้องป้าเพื่อ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงบ่ได้ตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าป้ามีคิดว่าเป็นหนู คิดว่าเป็นหนู หนูอาจสิมากินกองปลาเฮาก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดว่าเป็นหนูพี่น้อง เข้าไปจังไดดี ต้องเข้าไปเบิ่งให้ได้ ว่ามันเป็นอีหยัง อืมขอให้เป็นตัวที่คิดเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงเงียบไปแล้วพี่น้อง เสียงเงียบไปแล้ว เห็นอยู่นี่นี่ดิ โอ้ โอ้ยมันต้องเอาเข้ามาอ้อยตัวนี้ หนูบ่เหรอหนูนั่นล่ะเนาะพี่น้อง อืม อืม มันหกนี่แหละ คันว่าหนูก็คือบ่กัดเงาผือว่ะ โอ้ยมื้อจังมาสำรวจใหม่พี่น้องผม เพิ่นเผาทำลายหม้องหันแล้วมันก็ต้องแล่นลงห้วย ลงไร่นา อืม คันแม่นแนวขึ้นมันคือบ่แล่นปุดหลุดออกหันวะ ไปไปพี่น้องผม ไปเอาปลาดีกว่า บ่เน่าเด้พี่น้องนี่ คือมันหนาวแล้วมันแห้งซื่อๆลางโตก็บ่ตายยังดิ้นอยู่นั่นนะพี่น้องเห็นตาบ่นี่นี่ อืม ปลามันบ่อยากตายดอกมันสดอยู่แต่ว่าอากาศพี่น้องผม อากาศเฮ็ดให้มันเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพเอาบ่ทันตาย ที่เว้าออกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยังบ่ทันตายพี่น้อง ก็ฝากเบิ่งฝากไลค์ฝากแชร์ฝากซับฝากบอกหมู่บอกพวกแน่พี่น้องผมอันนี้ก็ตัวใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่ได้หนูก็เอานี่แหละแต่ว่าหนูบ้ามีก็ถ่ายทำชีวิตมันให้เบิ่งแล้วล่ะพี่น้องเพียงแต่บ่ยิงซื่อๆว่ามันตัวน้อย มันบ่มีหมู่ใส่ คันเว้าพื้นว่ายิงก็บ่ยั้งล่ะ มันทั้งสิได้ตัวเดียวเท่านั้น เอา ไปพี่น้อง โอนต้นตัวนี้ก็ได้ โอ้ยคันเฮ็ดหลุมไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะเอาเว้าตามความสัตย์จริงนี่คันเฮ็ดหลุมไว้นี่นี่ นั่นซา คันเจ้าของเพิ่นมาเฮ็ดดอกว่า เรียบร้อยเด้พี่น้องนี่ ปลาแต่ว่าก็สิเป็นปลาน้อยนี่แหละหังสิพอได้กิน นี่พี่น้องผม ได้ถุงบักใหญ่ <laughs> ซ้ำนี่ก็เป็นกิโลเนาะพี่น้องเนาะเอาไป <laughs> ได้แนวกิน เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมส่วน บ่าวมีแฟนเบิร์นลีกะดีใจกับเด็กผีกับทีมแมนยูนะครับเด้อที่ได้ขึ้นจ่าฝูงนำเดียวเดียว มีลุ้นแชมป์เต็มตัวขันเว้าแบบบ่ ตัวบ่ใดกันก็ได้บ่ต้องเก็บตัวบ่ต้องไป อมพะน้ำมีหยังพี่น้องเปิดตัวมาโลดว่ามันลุ้นแชมป์นั่นแหละ เต็งหนึ่งถึงสามน่ะมีแมนยูแน่นอนพี่น้องผมแมนซิตี้ก็อาจสิกลับมาเต็งหนึ่งแล้วก็สร้างหัวแต่ว่าคิดว่าแมนยูอะเต็งแชมป์แน่นอนแล้วล่ะอีกทีมหนึ่งเจ็บปวดที่ที่เว้านี่แต่ว่าก็ก็ต้องยอมรับครับเขาเฮ็ดได้เขาเก่งมันก็มีซ้ำนี่ง่ายๆฟุตบอลอ่ะโอเคไป ได้ปลาทบไงก็เอาเลยเว้ย เอ้ยตัวอีหยังวะ